ประเด็นต่อมายังอยู่ที่เรื่องการเมืองนะครับ หลังจากกกตเนี่ยออกแนวทางเกี่ยวกับการเลือกสวระบบปิด คราวนี้ทนายเดชาเนี่ยออกมาบอกเลยนะครับว่างานนี้เนี่ย ต้องดูว่ากกตหรือใครเนี่ยอาจจะติดคุกได้เพราะว่าล้ำเส้นเกินไปช่วงนี้ชมคลิปทนายเดชาครับ
นี่รัฐธรรมนูญนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะเนี่ยนะ มาตราหนึ่งร้อยสี่บอกว่าสวเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยก็หมายถึงว่าเป็นตัวแทนประชาชน ก็ประชาชนก็กกตก็โพสต์ Facebook กับเลขาธิการโพสต์ Facebook อะนะครับนะเยอะแยะเข้าไปดูกันอะ ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกสวอ้าวแล้วเป็นตัวแทนพวกกูได้อย่างไรสวจะเรียกว่าเป็นตัวแทนพวกกูได้อย่างไรในเมื่อ นะเลขาธิการกกตก็โพสต์ Facebook แล้วบอกว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกสว และมันมันก็ไม่ใช่ตัวแทนกูเพราะฉะนั้นไม่เมื่อไม่ใช่ตัวแทนกูกูเป็นประชาชนมันก็ต้องไปแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสี่คุณก็อาจจะโดนคดีอาญาติดคุกติดตารางได้นะ เพราะคุณคุณมีอำนาจอะไรล่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะต้องวัดกันนะแม่งไม่ไม่ประชาชนก็กกตแม่งต้องติดคุกไปฝ่ายหนึ่ง พี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมล่ะถ้าขืนยังประชาสัมพันธ์ระดมคนมาสมัครอะไรต่างๆนะ เสี่ยงผิดกฎหมายติดคุกนะโอ้โห ขู่ชิบหายเลยแต่กกตบ่าวเขาบอกเขาเตือน นะก็อยากจะถามว่าไปเอากฎหมายอะไรมามันไม่มีกฎหมายห้ามนะในการรณรงค์ให้คนมาสมัคร เขาไม่ได้มาบอกเนี่ยว่าเฮ้ยมาสมัครเสร็จแล้วมาเลือกกูถ้าแบบเนี้ย มันเขาเรียกว่าการจัดตั้ง แต่ว่าพวกอำนาจนิยมพวกคณะรัฐประหาร พวกคณะกรรมการการเลือกตั้งมันเกิดอาการผวา ผวาอะไรครับผวาพวกประชาชนสีส้มแม่งจะเข้ามาเป็นสวก็เลยเกิดอาการผวา กลัวว่าจะมีสวสีส้มเยอะเนี่ยบ้านเมืองเราก็วนไปวนมาวนไปวนมายึดอำนาจเลือกสวแก้รัฐธรรมนูญอะไรต่ออะไรวนไปวนมาประเทศแม่งก็อยู่ตรงเนี้ย แทนที่ประเทศเราจะเจริญก้าวหน้าไปไกลแม่งก็วนไปวนมาเดี๋ยวก็สักพักหนึ่งเลือกตั้งยังไงก็แพ้ก็ไปไง เออก็ยึดอำนาจยึดอำนาจมาก็แก้รัฐธรรมนูญแก้รัฐธรรมนูญเสร็จแม่งก็ยังแพ้อีก เพราะอะไรเพราะประชาชนแม่งไม่เอาไอ้พวกคณะรัฐประหาร ไม่เอาไอ้พวกอำนาจนิยมไม่เอาไอ้พวกอนุรักษ์นิยมพวกนี้นะแก้รัฐธรรมนูญเท่าไหร่ก็แพ้เลือกตั้งพอแพ้เสร็จก็แก้แม่งให้สลับซับซ้อน เนี่ยจนรัฐธรรมนูญล่าสุดปีหกสิบเนี่ย ก็กลายเป็นรัฐธรรมนูญแบบพิสดารเลย นะครับ เลือกสวสองร้อยคนเนี่ยที่กำลังจะมีเลือกตั้งก็ กำหนดแม่งรัฐธรรมนูญว่าปกติสวแม่งต้องมาจากประชาชนนี่แม่งกลายเปลี่ยนใหม่ นะเอาผู้สมัครด้วยกันมาเลือกกันเอง นะครับนะใครอยากเป็นสวก็มีทั้งหมดยี่สิบกลุ่มอาชีพเช่นกลุ่มทนายกลุ่มแพทย์กลุ่มอะไรก็ว่าไป พอมาสมัครเสร็จแล้วก็เลือกกันเอง นะครับเลือกกันเองแทนที่ว่าประชาชนจะมีสิทธิ์เลือกสวนะ กกตกลับมาโพสต์ Facebook นะไอเลขาธิการปปชกลับมาโพสต์ Facebook บอกว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกสวอ้าว ประชาชนไม่ได้เลือกสวแล้วสวนี่ก็เอาคนที่สมัครแม่งเลือกกันเอง แล้วเลือกกันเองนะแล้วยังไงและในรัฐธรรมนูญไปเขียนไว้ว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสี่ถ้าผมจำไม่ผิดรัฐธรรมนูญมาตราสี่ สวเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยในเมื่อเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเนี่ยประชาชนไม่ได้เลือกคุณมาแล้วคุณจะมาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยได้อย่างไรพอมาสมัครเสร็จแล้วก็เลือกกันเอง นะครับเลือกกันเองแทนที่ว่าประชาชนจะมีสิทธิ์เลือกสวนะ กกตกลับมาโพสต์ Facebook นะไอเลขาธิการปปชกลับมาโพสต์ Facebook บอกว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกสวอ้าว ประชาชนไม่ได้เลือกสวแล้วสวนี่ก็เอาคนที่สมัครแม่งเลือกกันเอง แล้วเลือกกันเองนะแล้วยังไงและในรัฐธรรมนูญไปเขียนไว้ว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสี่ถ้าผมจำไม่ผิดรัฐธรรมนูญมาตราสี่สวเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยในเมื่อเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเนี่ยประชาชนไม่ได้เลือกคุณมา แล้วคุณจะมาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยได้อย่างไรมันต้องไปแก้รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่เนี่ยอยู่กับหน้าผมเนี่ย นะครับ นะสมาชิกวุฒิสภาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย นะเอ่อนะฮะนะครับเนี่ยในมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่รัฐธรรมนูญเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ลองไปดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเปิดรัฐธรรมนูญเลย นี่รัฐธรรมนูญนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะเนี่ยนะ มาตราหนึ่งร้อยสิบสี่บอกว่าสวเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยก็หมายถึงว่าเป็นตัวแทนประชาชน ก็ประชาชนก็กกตก็โพสต์ Facebook กับเลขาธิการโพสต์ Facebook อะนะครับนะเยอะแยะเข้าไปดูกันอะ ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกสวอ้าวแล้วเป็นตัวแทนพวกกูได้อย่างไรสวจะเรียกว่าเป็นตัวแทนพวกกูได้อย่างไรในเมื่อ นะเลขาธิการกกตก็โพสต์ Facebook แล้วบอกว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกสว และมันมันก็ไม่ใช่ตัวแทนกูเพราะฉะนั้นไม่เมื่อไม่ใช่ตัวแทนกูกูเป็นประชาชนมันก็ต้องไปแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ ไปเขียนว่าสวเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยคือเป็นตัวแทนประชาชนก็ไม่ใช่ตัวแทนกูแล้วก็เลขาธิการกกตก็ไปโพสต์ Facebook ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกมันเป็นเรื่องระหว่างคนที่เขาสนใจสมัครเลือกกันเองเอ้าไอ้ชิบหายเลือกกันเองแล้วแล้วกินกินเงินภาษีใครอ่ะภาษีกูอ่ะ นี่แหละครับ ประเทศไทยมันก็มีเรื่องแบบนี้นะโอ้โห นะผมหรือกูเองก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไร นะนี่บ้านเมืองเรา ไปเขียนว่าเป็นผู้แทนปวงชนผู้แทนประชาชนผู้แทนปวงชนชาวไทยในมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่ของรัฐธรรมนูญฉบับคณะรัฐประหาร พอเลือกกันเองธนาธรกับช่อเขาไปรณรงค์ให้คนมาสมัครสวบอกระวังจะติดคุกนะอืมกกตบอก ระวังจะติดคุกระวังจะผิดกฎหมายนะ นะการไปรณรงค์ให้คนมาสมัครนี่ไม่ได้นะมันอาจจะเป็นการฮั้วกันนะ อาจจะเป็นการสมยอมนะอาจจะไม่สุจริตจะติดคุกติดตารางถูกตัดสิทธิ์นะ กกต.ออกมาข่มขู่แล้วข่มขู่ไม่พอครับ บอกว่าอะไรเนี่ยเก็บหลักฐานไว้หมดแล้วเดี๋ยวเตรียมดำเนินคดีอะไรอย่างนั้นผมถามว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งพวกคุณพวกท่านไปเอาอำนาจมาจากไหน รัฐธรรมนูญเขาไม่ได้ห้าม ชวนคนมาสมัคร การชวนคนมาสมัครก็คือการประชาสัมพันธ์เนี่ยจะเผยแพร่อะไรต่างๆก็ได้ไปทำเว็บไซต์ ซี เน็ต หกเจ็ด ก็โดนกกต.ขู่นะ นะบางทีก็เรียกว่าเตือนแต่ผมบอกว่าแม่งเป็นการขู่อ่ะ ขู่นะ ถ้าขืนยังประชาสัมพันธ์ระดมคนมาสมัครอะไรต่างๆนะ เสี่ยงผิดกฎหมายติดคุกนะโอ้โห ขู่ชิบหายเลยแต่กกต.บอกเขาบอกเขาเตือน นะก็อยากจะถามว่าไปเอากฎหมายอะไรมามันไม่มีกฎหมายห้ามนะในการรณรงค์ให้คนมาสมัคร เขาไม่ได้มาบอกเนี่ยว่าเฮ้ยมาสมัครเสร็จแล้วมาเลือกกูถ้าแบบเนี้ย มันเขาเรียกว่าการจัดตั้ง แต่ถ้าเขาบอกว่ามาสมัครกันเยอะๆสมัคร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  เราจะได้สวที่มาจากประชาชน นะครับ เออ ผมว่านะเชิญคนมาสมัครแม่งไม่มีความผิดหรอกแต่ว่าพวกอำนาจนิยมพวกคณะรัฐประหาร พวกคณะกรรมการการเลือกตั้งมันเกิดอาการผวา ผวาอะไรครับผวาพวกประชาชนสีส้มแม่งจะเข้ามาเป็นสวก็เลยเกิดอาการผวา กลัวว่าจะมีสวสีส้มเยอะ นะแล้วเขาก็ทั้งเตือนทั้งขู่ไปยังธนาธรชอบว่าให้หยุดการรณรงค์หาเสียงไอ้ไม่ใช่หยุดการรณรงค์ชักชวนคนมาลงสมัครซึ่งผมมองว่าแม่งไม่น่าจะมีความผิด และอีกอย่างกฎหมายเนี่ยการที่เราจะไปบอกว่าคนนั้นทำผิดกฎหมายมันต้องมีกฎหมายก่อน นะในประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเขียนไว้ชัด นะครับการที่เราจะให้ใครต้องรับผิดทางอาญามาตราสองเนี่ยเขาเขียนไว้นะครับ บุคคลจะต้องรับโทษทางอาญาต่อเมื่อมีได้กระทำการอันกฎหมายที่ใช้ในขณะนั้นบัญญัติเป็นความผิดและกำหนดโทษไว้นี่คือกฎหมายอาญา ไม่เชื่อเราลองเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่ากฎหมายอาญามาตราสองแต่ทุกวันนี้ปรากฏมีไหมไม่มี ผมในฐานะเป็นนักกฎหมายเนี่ยนะครับ นะ นะจนอายุหกสิบเอ็ดแล้วเนี่ย นะจบนิติศาสตร์เนติบัณฑิตมาเนี่ยอยากถามคณะกรรมการการเลือกตั้ง การที่คุณออกมาข่มขู่หรือเตือนประชาชนในลักษณะว่าการเชิญชวนให้คนมาสมัครรับเลือกตั้งไม่ว่าทางออนไลน์หรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นการกระทำที่สุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายกฎหมายอะไรของคุณ ทำไมคุณไม่บอกให้ชัดเจนว่าเขาทำผิดกฎหมายพระราชบัญญัติอะไรพรบอะไรมาตราไหนระเบียบตรงไหน อยู่ดีๆมาห้ามเรา เราจะไปชักชวนคนมาลงสมัครก็มาห้ามเราบอกผิดกฎหมายแต่ถามว่าผิด กฎหมาย พรปหรือพรบอะไร มาตราอะไร แล้วก็ ผิดระเบียบข้อใด ปรากฏยังไม่ตอบเลยฮะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะเอาสิทธิ์อะไรมาข่มขู่ประชาชนหรือเตือนประชาชนในลักษณะแบบนั้นมันเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพหรือไม่ผมว่าผมสนับสนุนให้มีการฟ้องศาลปกครอง นะครับและยังสามารถที่จะฟ้องเกี่ยวกับเรื่อง นะศาลอาญาทุจริตอ่าอ่าหรือศาลฎีกาอะไรก็ว่ากันไปคดีอาญานะครับเพราะว่าในเมื่อคุณไม่มีกฎหมาย นะ ที่จะมาข่มขู่หรือจะมาเตือนประชาชนแต่คุณไปข่มขู่หรือเตือนประชาชนและไปจำกัดสิทธิ์เขาเขาได้รับความเสียหายนะ คุณก็อาจจะโดนคดีอาญาติดคุกติดตารางได้นะ เพราะคุณคุณมีอำนาจอะไรล่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะต้องวัดกันนะแม่งไม่ไม่ประชาชนก็กกตแม่งต้องติดคุกไปฝ่ายหนึ่ง พี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมล่ะ
ทนายเดชานะครับออกมาบอกว่าตอนนี้ถึงสถานการณ์วัดใจแล้วว่าใครจะติดคุกระหว่างกกตกับประชาชนนะครับที่จะสมัครสวตอนนี้เริ่มมีการฟ้องร้องกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ